รถตู้นะคะ ส่วนของด้านหลังนะคะ ตรงแอร์ตู้หลังนะคะ ลูกค้าแจ้งเวลาขับมีเสียงดังนะคะ ช่างได้ทำการแกะ ซาวแกะอะไรออกมาดูนะคะ ปรากฏว่าซาวน่าจะหลวมนะคะ ซาวหลวม แล้วก็ ซาวน่าจะหนักเกินไปนะคะ ที่ติดตั้งมา ทำให้มีเสียงนะคะ คือส่วนด้านหลังรับน้ำหนักไม่ได้นะคะ นี่นะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ช่างกำลังแกะออกมาแล้วหาวิธีนะคะ หาวิธียึดให้แน่นนะคะ เดี๋ยวหาวิธีแก้ไข โอเคนะคะ เดี๋ยวได้ให้ช่างทำงานกันต่อนะคะ
เปลี่ยนกรองฝุ่นตู้แอร์รถ commuter นะฮะ สกปรกมาก เรียบร้อย เขียนเลขไมล์วันที่ เวลาไว้เรียบร้อยนะครับ เปลี่ยนตอน 371,123 กิโล วันที่ 23 เดือน 10 63 17 นาฬิกานะ ก็วันปียะพอดีเลย ทุกอย่างเรียบร้อย ประกอบครับ รถเข้าแก้ปัญหา ซาวด้านหลังมีเสียงดังนะฮะรถวิ่งแล้ว ซาวสั่น ดังจนน่ารำคาญแล้วจะได้ลองเปิดแอร์เช็คระบบไฟดู โอเคนะ ครับ เติมน้ำยาเพิ่มนะฮะ ตู้หน้า 12.9 ตู้หลัง 21 ตู้หลังลงมา 20 แล้วนะครับลงมา 20 แล้ว ความเย็นเริ่มลงแล้วครับตู้หลัง อุณหภูมิภายนอก 29 องศาในรถ 18.9 9.8 องศา 9.5 มาแล้วครับ รถตู้นะครับ เข้าแก้อาการซาวมีเสียงดัง เปลี่ยนกรองแอร์ เติมน้ำยาแอร์นะครับ ตรวจเช็คพบพัดลมไฟฟ้าทำงานตัวเดียว รถ รีบใช้งานด้วยนะฮะตอนนี้เข้าซ่อมตอน 371,123 กิโลครับ โอ้โหเป๊ะ โอ้โห มาแล้วครับ อย่างดำเลย อันนี้น้ำใส อันนี้มาอย่างดำ เอาละเรียบร้อยครับผม